ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทวีไกรคุปต์ บิดาของนางสาวปารีณาได้เข้ามาประกอบกิจการเลี้ยงไก่ในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ต่อมานางสาวปารีณาก็เข้ามาเป็นผู้ซื้อขายไฟฟ้าเพื่อใช้ประกอบกิจการปศุสัตว์เรื่อยมา โดยไม่ปรากฏว่านางสาวปารีณาเข้ามายื่นคำขอใช้ที่ดินปฏิรูป แต่กลับมีพฤติการถือครองและกระจายการถือครองก่อนดำเนินการถือครองในชื่อของนางสาวปารีณาอีกครั้ง พฤติการในการกระทำของนางสาวปารีณาทำให้เห็นถึงเจตนาที่ต้องการหลีกเลี่ยงมิให้ที่ดินดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดิน เป็นการปิดโอกาสหรือหวงกั้นมิให้บุคคลอื่นเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดิน มุ่งแสวงหาประโยชน์จากที่ดินของรัฐเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจของตน หรือผลประโยชน์ส่วนตัวแต่ฝ่ายเดียว แสดงให้เห็นว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ยึดถือระเบียบหลักเกณฑ์กฎหมายและไม่ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎหมาย
ความจริงก่อนที่จะเสนอเรื่องที่ศาลคณะกรรมการปปชก็ได้วินิจฉัยในทำนองนี้นะครับรวมทั้งประเด็นอันเกี่ยวเรื่องคอนฟ lict ด้วยซ้ำไปก็คือการกระทำอันเป็นการขัดกันในฐานะตำแหน่งที่เป็นคนออกกฎหมายนะครับแต่มีการทำผิดกฎหมายซะเองนะเพียงแต่ว่าทางศาลไม่ได้มองเกี่ยวเรื่องคอนฟ lict ศาลมองไปว่าเนื่องจากเขาไม่ได้มีหน้าที่กำกับดูแล ทางที่ดิน หรือมีหน้าที่กำกับดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวเรื่องการครอบครองที่ดินดังกล่าวนั้นการกระทำจึงไม่เป็นคอนฟ lict นะผิดแต่ประเด็นแรกแค่นั้นเองเรื่องการดำรงตำแหน่งถ้าตามคำพิพากษาของศาลซึ่งศาลมีมุมมองในคำวินิจฉัยนะครับที่ผมได้อ่านดูก็มองว่าคุณปารีณาเนี่ยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแม้ก่อนหน้านั้นนะครับจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งสสและมีการครอบครองที่ดินมาก่อนหน้านั้นนานแล้วแต่เมื่อมาดำรงตำแหน่งสสยังมีการครอบครองต่อเนื่องนะครับและกรณีดังกล่าวได้มีการรับรู้ไหมว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยเป็นที่ดินที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายมีการครอบครองซึ่งศาลมองว่ารู้นะครับรู้แล้วไม่ได้คืน ถามมีมุมมองอีกอันที่ในคำวินิจฉัยว่ามาคืนก็แต่เมื่อมีการร้องเรียนหรือมีการตรวจสอบแล้วถึงจะคืนทีหลังมันเหมือนกับภาวะจำยอมว่าต้องคืนแล้วเพราะไม่คืนก็จะถูกตรวจสอบถูกเล่นงานอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นนี้ที่มีมุมมองว่าเอ๊ะ การกระทำดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นการกระทำที่เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์การดำรงตำแหน่งเพราะกรณีการไปครอบครองที่ดินที่เป็นเขตสปก.ที่ดินป่าเนี่ยนะครับเขามีไว้นะครับเพื่อให้ทางรัฐนำที่ดินดังกล่าวไปจัดสรรให้แก่คนที่ไม่มีที่ทำกินหรือเป็นเกษตรกรและมีกำหนดด้วยว่าให้คนละเท่าไหร่เช่นไม่เกินห้าสิบไร่และบุคคลนั้นต้องไม่มีรายได้ไม่มีอะไรมีรายได้เ, เพียงนิดหน่อยพอได้ปากเลี้ยงท้องอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่ทางสสมีเงินเดือนมีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือมุมมองของทางศาลตามคำวินิจฉัยครับ
คณะกรรมการปปช.มีมติเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นว่ากรณีนางสาวปารีณาไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยึดถือครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยมิชอบเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมอันถือว่าเป็นลักษณะร้ายแรง และกรณีเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกระทำการใดๆที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด ข้อ สิบเจ็ด ประกอบข้อ ยี่สิบเจ็ด วรรคสอง
คือหลักเกณฑ์ในการพิจารณาก็อยู่ที่คำร้องก่อน นะครับคำร้องก็จะมีหลายลักษณะเช่นเรื่องร้องเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเรื่องการกระทำความผิดอันเป็นความผิดต่อส่วนตัวแต่ผิดอาญาในลักษณะเช่นการบุกรุกการครอบครองที่ดินซึ่งไม่ใช่ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งดูประมวลจริยธรรม ปัญหาว่าคำว่าประมวลจริยธรรมนี้มาจากไหนก็มาจากตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ว่าให้ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญร่วมกับกรรมการองค์กรอิสระเนี่ยมายกร่าง นะครับซึ่งเราก็ยกร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วมีผลประกาศใช้ไปแล้วเมื่อปีหกหนึ่งมันก็จะมีมาตรฐานอยู่ในสามหมวดนะครับ ในหมวดแรกเกี่ยวเรื่องอุดมการณ์เกี่ยวเรื่องการรักษาเกียรติศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่เกี่ยวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูฐานว่าเขาเขียนไว้ว่าอะไรบ้างเช่นเกี่ยวเรื่องการดำรงตนการกระทำการมีการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมการที่ต้องรักษาศักดิ์ศรีอะไรต่างๆการต้องเคารพกฎหมายเราก็มาเปรียบเทียบว่าและพฤติการตามคำร้องมาเนี่ยมันเข้าลักษณะและองค์ประกอบความผิด อันจะเป็นผิดจริยธรรมอะไรอย่างไรบ้างเพราะว่าในจริยธรรมที่มีการยกร่างและประกาศใช้เนี่ยมันมีจริยธรรมร้ายแรงกับไม่ร้ายแรงโดยสภาพของมันนะครับเราก็จะมาดูว่าไอ้การกระทำเนี่ยมันเข้าลักษณะเป็นการร้ายแรงหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าร้ายแรงมันก็เข้าหลักเกณฑ์ที่ว่าต้องพิจารณาวินิจฉัยและส่งเรื่องให้ทางศาลฎีกาไปวินิจฉัยเพื่อให้ถอดถอนบุคคลนั้นออกจากตำแหน่งมันเป็นเรื่องเหมือนกับโทษทางปกครองนะครับเพราะมันไม่ใช่โทษทางอาญา
สำหรับกรณีนี้กรมป่าไม้ร้องทุกข์ต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ดำเนินคดีกับนางสาวปารีณาไกรคุปต์ในข้อหาบุกรุกที่ดินของรัฐ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่ คำนวณค่าเสียหาย สามสิบหก ล้านบาทเศษ
คดีคุณปารีณาเนี่ยความจริงไม่ได้เริ่มต้นจากปปช.นะครับเป็นการเริ่มต้นจากที่มีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมป่าไม้สปก.หรือว่าทางอุทยาน หน่วยงานเหล่านั้นก็ลงไปตรวจสอบนะโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เขามีและความรู้ความชำนาญของเขาเขาก็ตรวจสอบและรังวัดอะไรที่รายละเอียดมามีการสรุปผลอะไรต่างๆปปช.เพียงแต่หยิบยกผลของหน่วยงานที่เป็นของทางราชการเอามาใช้ประกอบในการดำเนินการนะครับแต่สำหรับของรายอื่นเนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะที่ว่าหน่วยงานรัฐลงไปตรวจสอบแบบเช่นเดียวกับของคุณปารีณาเพราะฉะนั้นปปช.เองก็ต้องไปอาศัยความร่วมมือของแต่ละหน่วยงานลงไปหรือลงไปดำเนินการตรวจสอบหรือลงดูพื้นที่เองนะครับและอย่างหนึ่งมันอาจก็จะมีจำนวนหลายรายเพราะฉะนั้นเอกสารที่ดินต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีความยากง่ายแตกต่างกันนะครับต้องใช้ระยะเวลาแต่ทุกเรื่องเนี่ยเราก็มีการดำเนินการทุกขั้นตอนนะครับวันนี้เราก็มีหนังสือปูพรมไปยังเกือบทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่มีการร้องเรียนเข้ามานะครับบางหน่วยงานก็มีการประมวลผลส่งมาแล้วบางหน่วยงานก็ยังไปดำเนินการตรวจสอบให้เราอยู่ยังไม่ได้แจ้งผลกลับมา
หลังเกิดกรณีของนางสาวปารีณา มีการตรวจสอบการครอบครองที่ดินของสสและนักการเมือง โดยเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ศรีสุวรรณจรรยา เคยยื่นเรื่องเอาไว้ สิบเก้า ราย นอกจากนี้ยังมีคนอื่นที่ปปช.ตรวจพบจากการยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ห้าสิบถึงหกสิบ ราย ส่วนจะมีมูลความผิดเหมือนกับนางสาวปารีณาทั้งหมดหรือไม่ต้องพิจารณาเป็นรายๆไป
ก็จากการตรวจสอบนะครับกรณีที่มีการร้องเรียน ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับมีทั้งสสสวว่ากระทำการฝ่าฝืนจริยธรรมในแง่ของการบุกรุกหรือการครอบครองที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าที่ตรวจสอบมีประมาณตอนนี้หกสิบสองเรื่อง นะหกสิบสองเรื่องเนี่ยก็มันอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เกือบทั้งนั้นเลย นะครับมีสั่งไต่สวนไปอย่างที่เคยได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของทางสสนักการเมืองผู้หนึ่งนะครับที่จังหวัดนครพนมอ่าอันนั้นก็สั่งไต่สวนไปก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับนอกนั้นก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ครับคือหลักเกณฑ์เนี่ยมันก็มีแนววินิจฉัยของทางศาลฎีกาวางไว้อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องมาดูการกระทำหรือข้อเท็จจริงในแต่ละเรื่อง ว่าเรื่องอะไรบ้างที่มีวิธีการลักษณะการกระทำอันเดียวกันข้อเท็จจริงใดบ้างที่อาจจะมีความแตกต่างกันก็คงต้องเป็นการวินิจฉัยเป็นรายๆไปนะครับเพราะการครอบครองที่ดินมีหลายแบบเช่นร้องว่าครอบครองที่ภปทห้า นะครับผมซึ่งภปทห้าเนี่ยไม่ใช่ใบว่าคุณมีสิทธิ์ครอบครองนะครับและกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการยกเลิกภปทห้าไปแล้ว การครอบครองที่ดินที่เป็นป่า นะครับป่าก็มีหลายประเภทอีกป่าไม้ถาวรป่าเสื่อมโทรมนะครับ การครอบครองเขตอุทยานแห่งชาติการบุกรุกครอบครองอันนี้นะครับการครอบครองหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง นะครับซึ่งต้องได้รับอนุมัติหรืออนุญาตจากหน่วยงานถึงจะเข้าไปใช้พื้นที่ดังกล่าวได้พื้นที่สาธารณะที่มีการบุกรุกนะครับก็มีหลายประเภทเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นความล่าช้ามันไม่ได้อยู่ที่ปปช
ครับ
มันอยู่ที่หน่วยงานที่เป็นเจ้าของที่ดินด้วย
ครับ ถูกต้องครับเพราะปปชเนี่ย ทำเองหน่วยงานเดียวคงไม่ได้ คงต้องเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเช่นป่าไม้คุณก็ต้องไปชี้แนวเขตให้เราอุทยานคุณก็ต้องไปตรวจสอบว่าและที่เขตอุทยานของคุณใช่หรือไม่นะครับสปกคุณก็ต้องไปดูกฎหมายว่าที่นี้ได้รับการจัดสรร ให้เป็นที่สปกใช่ไหมและไอ้ที่เขาครอบครองเนี่ยมันลุกล้ำที่สปกมาอย่างไร พื้นที่เท่าไหร่หน่วยงานต่างๆก็ต้องลงไปตรวจสอบให้ทางปปชนะครับเพราะว่าผลของหน่วยงานเนี่ยจะเป็นผลของทางราชการที่เขารับรองและใช้เป็นพยานหลักฐานไปพิสูจน์ได้ในศาลเพราะฉะนั้นการร้องเรียนในแต่ละเรื่องทางด้านทรัพยากรมีเยอะมากในประเด็นเกี่ยวเรื่องว่าอาจจะเป็นการกระทำความผิดจริยธรรม นอกเหนือจากนั้นแล้วมันจะมีการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งมันจะพ่วงว่าเมื่อผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือมีมูลความผิดทางอาญาจะมีความผิดจริยธรรมร้ายแรงไปด้วยนะครับเช่นหลายเรื่องเราชี้มูลทั้งอาญาและจริยธรรมร้ายแรงไปเพียงแต่ว่าแยกไปคนละศาลเช่นถ้าเป็นคดีอาญาก็จะไปยังศาลฎีกานักการเมืองนะครับแต่ถ้าเป็นจริยธรรมของนักการเมืองก็จะไปยังศาลฎีกาทั่วไปครับ
สำหรับเรื่องการครอบครองที่ดินของรัฐของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีการแต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนไปบ้างแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ราย โดยรอเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการปปช.
ก็คิดว่าบางเรื่องอาจจะมีการนำเสนอเข้าอนุกลั่นกรองแล้วด้วยซ้ำคือตรวจสอบเสร็จแล้วรอนำเสนอคณะกรรมการปปชแต่บางเรื่องก็อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบอยู่นะเพียงแต่ว่าผมไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเรื่องไหนที่มัน เสร็จรอจ่ออยู่ที่คณะกรรมการปปชเพื่อจะวินิจฉัยว่าจะผิดหรือไม่ผิดอย่างไรนะครับ
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญศรีสุวรรณจันยา ได้เดินทางไปที่กรมป่าไม้เพื่อยื่นเรื่องให้อธิบดีกรมป่าไม้ตรวจสอบสสสิบสี่รายที่ครอบครองพื้นที่สปก.
ที่มายื่นท่านอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยคัดเฉพาะสสที่ปรากฏ ว่าแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปชว่ามีที่ดิน ประเภทภบทห้าซึ่งจริงๆภพดห้าเนี่ยมันไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินแต่อย่างใด เป็นแค่ที่ดินมือเปล่าซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากการบุกรุกแผ้วถางของชาวบ้านทำให้พื้นที่ป่าหรือป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยเสื่อมโทรมลงแล้วก็มีการขายเปลี่ยนมือกันไปเปลี่ยนมือกันมาจนกระทั่งผู้ที่มีเงิน หรือสสสวหรือคนนั่งคนมีเนี่ยไปยึดถือครอบครองทำประโยชน์งั้นการที่สส จำนวนสิบสี่คนเนี่ยมีที่ดินภบทห้าสมาคมก็เลยรวบรวมมาเฉพาะที่มีภบทห้าส่วนไปยื่นปปชสิบเก้าคนนั้น บางคนมีสปกนะมันแยกต่างกันนะที่มีสปกก็ส่วนสปกที่มีพบทห้าก็มีพบทห้าบางคนมีทั้งสปกบางคนมีทั้งพบทห้านะครับงั้นการมายื่นท่านอธิบดีป่าไม้วันนี้ก็คัดเฉพาะที่มีพบทห้าส่วนสปกก็คงเป็นหน้าที่ของทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่จะต้องดำเนินการซึ่งเรื่องนี้ผมร้องท่านเลขาสปกไปแล้วนะที่มีที่ดินสปกส่วนที่ดินพบทห้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่ป่าสงวนแห่งชาติหรือป่าเสื่อมโทรมเนี่ยยังไม่ได้มาเรียนท่านร้องเรียนท่านอธิบดีก็เลยต้องมาในวันนี้ครับ